รู้หรือไม่ว่ามีเครื่องมือที่สามารถช่วยคุณดาวน์โหลดข้อมูลยอดขายสินค้ารวมถึงดูว่ายอดขายนี้มาจากครีเอเตอร์คนไหน และครีเอเตอร์คนนี้สามารถเปลี่ยนคนดูให้กลายเป็นลูกค้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเครื่องมือตัวนี้ยังใช้หาสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 80% ได้อีกด้วย เครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า Kalodata Kalodata มีตัวกรองที่ละเอียดสามารถที่จะกรองข้อมูลได้หลากหลาย สามารถเลือกเวลาหมวดหมู่สินค้าที่เราอยากจะดูข้อมูลได้นะครับ สามารถที่จะเลือกแหล่งที่มาของรายได้ได้ อย่างเช่น ทั้งหมดหรือว่ามาจากไลฟ์มาจากวิดีโอ หรือว่า Shipping More ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถปรับกลยุทธ์การขายให้แม่นยำได้มากขึ้น และเลือกครีเอเตอร์ที่ใช่ นอกจากนี้ตัวกรองจำนวนครีเอเตอร์ยังสามารถที่จะดูได้ด้วยว่าสินค้าตัวนี้มีครีเอเตอร์รีวิวไปแล้วกี่คน ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับเห็นไหมเราจะเห็นว่าครีเอเตอร์รีวิวไปแล้ว 8 คนก็เป็นโอกาสดีของเราว่ามีคนรีวิวยังไม่เยอะ เราก็จะเป็นคนแรกๆที่รีวิวสินค้าชิ้นนี้ ส่วนอัตราการเปลี่ยนแปลงของครีเอเตอร์นะครับตรงนี้ตัวเลขจะเป็นเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือเปอร์เซ็นต์ของการซื้อสินค้าจากยอดเข้าชมสินค้าครีเอเตอร์ท่านนั้น ยกตัวอย่างเช่น ยอดเข้าชมสินค้า 1,000 มีการซื้อสินค้าจากครีเอเตอร์คนนี้ 100 ชิ้น หมายความว่าครีเอเตอร์คนนี้สามารถทำยอดขายในส่วนนี้ถึง 10% เลยทีเดียวต่อมาจะเป็นส่วนของวิธีการจัดส่งสินค้า ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นสินค้าที่ส่งจากประเทศไทย หรือว่าส่งมาจากต่างประเทศ ที่สำคัญเราสามารถเลือกดูสินค้าใหม่ๆ ได้จากตัววันที่โพสต์ตรงนี้ได้เลย เลือกได้ทั้ง 3 วัน 7 วัน และก็ 30 วัน ถ้าอยากให้สะดวกมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะไปกดที่วิเคราะห์สินค้าใหม่ตรงนี้ให้เลย ระบบก็จะเซตสินค้าใหม่ล่าสุดโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกเทรนด์เลยถ้าใช้ฟังก์ชันนี้สำหรับคนที่เป็นนายหน้าอยากจะขายสินค้าที่มีค่าคอมสูงบอกได้เลยว่านี่คือข่าวดีของนายหน้า เพราะว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ของ Kalodata ถ้ากดไปที่อัตราค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมฮะเลือก 30% up เพราะว่าเราต้องการสูงอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วกดส่งนะครับเราก็จะเห็นว่ามีค่าคอมมิชชั่นที่เราเห็นตอนนี้ชิ้นแรกอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับถ้าเรามากดตรงอัตราค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับให้เขาเรียงลำดับจากสูงไปต่ำเราก็จะเห็นค่าคอมมิชชั่นที่สูงมากก็คือ 80% เลยนะครับเราสามารถที่จะเลือกดูค่าคอมมิชชั่นสูงๆเหล่านี้ไปทำคลิปปักตะกร้าขายได้เลย หลังจากที่เราเลือกตัวกรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรายังสามารถที่จะบันทึกไว้ดูคราวหลังได้ด้วยนะครับพอกดบันทึกตรงนี้นะครับเขาจะให้เราตั้งชื่อ เราสามารถตั้งชื่อตามความเข้าใจของเราได้เลย ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเป็นสินค้าใหม่นะครับแล้วก็กดบันทึกพอเรากดบันทึกแล้วนะครับคำว่าสินค้าใหม่ที่เราตั้งชื่อจะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากกรองข้อมูลเราก็แค่กดไปที่สินค้าใหม่ เห็นไหมครับเขาก็จะกรองข้อมูลให้เราตามตัวกรองที่เรากรองไว้ข้างต้น นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ Excel มาไว้ดูในเครื่องเราได้ด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับและที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ Kalodata เนี่ยไม่ใช่แค่ดาวน์โหลดข้อมูลเข้ามาวิเคราะห์ได้เท่านั้น เขายังสามารถที่จะให้เราดาวน์โหลดสคริปต์พูดบนวิดีโอได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น วิดีโอนี้นะครับถ้าเราอยากจะได้สคริปต์พูดนะครับเรากดเข้าไปในวิดีโอได้เลยนะครับแล้วกดเข้าไปที่ดาวน์โหลดสคริปต์จากนั้นรอสักครู่นะครับสคริปต์ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถคัดลอกข้อความไปอ่าน เพื่อจะไปศึกษาว่าสคริปต์ที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนยังไงทำยังไงเขาถึงมียอดขายเยอะๆนะครับสุดท้ายนี้เราจะเห็นว่าเว็บไซต์ Kalodata เนี่ยใช้งานสะดวกแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย เรียกได้ว่าสามารถใช้ Kalodata ดูครบจบทุกข้อมูลสินค้าได้เลยทีเดียว และตอนนี้นะครับเว็บไซต์ Kalodata มีใช้งานฟรี 7 วัน และใครที่อยากจะใช้พรีเมียมแบบที่ผมใช้นะครับเข้าไปสมัครแล้วใส่โค้ดส่วนลดครูชานะครับจะได้ส่วนลด 10% สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ